วันนี้นะคะปิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าปิงอะทำยังไงที่ทำให้พอร์ตของปิงโตขึ้นถึง 200 เท่านะคะ เป็นกำไรที่ปิงได้มาจากทุนเพียงแค่ 10,000 บาท สู่วันนี้ปิงมีทุนในพอร์ตถึง 2 ล้านบาท ถ้าอยากจะฟังแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่คือช่อง Phoenix Crypto นะคะ เป็นช่องที่จะเปิดมุมมองการลงทุนด้วยแง่มุมของเทคโนโลยี วันนี้นะคะปิงก็จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าปิงอะทำยังไงที่ทำให้พอร์ตของปิงโตขึ้นถึง 200 เท่านะคะ เป็นกำไรที่ปิงได้มาจากทุนเพียงแค่ 10,000 บาท สู่วันนี้ปิงมีทุนในพอร์ตถึง 2 ล้านบาท ถ้าอยากจะฟังแล้วเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะพื้นฐานปิงต้องบอกก่อนเลยนะว่าปิงไม่เคยเล่นแบบลงทุนอะไรเลย crypto ก็ไม่เคยเล่น Forex หรือว่าหุ้นปกติอย่างเงี้ยก็คือไม่เคยรู้จักการลงทุนมาก่อนเลย crypto เป็นตัวแรกที่ได้ลงมาเล่น เกิดจากว่าตอนนั้นนะคะเพื่อนชวนเล่นอะไรเงี้ยเราก็เลยลองเล่นดูเงินก้อนแรกที่เราลองเล่นก็แบบสนุกสนุกเนาะ 6,000 บาทอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อ Bitcoin เนาะไปซื้อ Bitcoin ครั้งแรกที่เล่นในวันแรกนะตอนนั้นโชคดีด้วยประมาณผ่านไป 1-2 วันเนี่ยมันโตเราได้กำไรภายในวัน 2 วันเนี้ย600 บาทคือ 10% เราก็มองว่าแบบเฮ้ยทำไมตลาดนี้มันน่าสนใจจังทำไมมันโตเร็วจังทำไมมันเร็วจังเลยอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเหตุผลที่ปิงก็เลยเริ่มที่จะศึกษาต่อแล้วก็เริ่มลงทุนและก็ดูจาก YouTube บ้างอะไรบ้างก็มีเล่นเป็น Litecoin XRP อะไรเงี้ยก็เริ่มลงทุนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยต้องบอกก่อนเลยว่าปิงอะลงทุนกับเพื่อนด้วยนะมีเหมือนแบบแบ่งกันคนละครึ่งแล้วก็ช่วยกันบริหารช่วยกันตัดสินใจหาข้อมูลอะไรเงี้ยตัวที่2ที่ปิงเล่นก็คือ ADA เหมือนตอนนั้นอะถามว่าทำไมตัดสินใจ ADA อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าปิงไม่ได้เรียน Finance มาเนาะมันเลยไม่ได้มีความรู้ทางด้านแบบการอ่านกราฟกระดานอะไรไม่รู้ที่ทุกคนพูดกันอะไรเงี้ยบางอย่างก็ไม่เข้าใจเนาะคือปิงก็ใช้เทคโนโลยีเนาะที่ปิงรู้ก็คือศึกษาในสิ่งที่ปิงดูก็คือเหมือนปิงมองว่า ADA มันมีบล็อกในเรื่องของ blockchain trilemma คือมันจะมี 3 ปัจจัยที่ ADA มันมีครบทั้งหมดก็คือ 1 ในเรื่องของ decentralized 2 security 3 scalability และที่สำคัญอะณตอนนั้นอะ ADA low market cap มากๆ คือแปลว่ามันยังมีโอกาสที่จะโตอยู่อะมันยังไม่ popular แต่มันมี potential ที่จะ popular ตอนนั้นเรากับเพื่อนก็เลยตัดสินใจว่าโอเคเรามีเงินทุนในกองกลางทั้งหมด 40,000 งั้นเดี๋ยวเราจะ DCA ไปแบบค่อยๆซื้อ ADA อะไรเงี้ยแล้วก็ DCA DCA กันไป โดยตอนนั้นพอจบที่เราซื้อจบมาเรามีมากถึง 4,400 ADA คือถ้าขายตอนนี้ก็รวยแล้วเนาะอ่ะคราวนี้หลังจากนั้นอ่ะมันก็ยังมีเรื่องราวมากมายต่อพอหลังจากที่เราอ่ะได้ศึกษามันมากขึ้นใช่ปะเราก็เริ่มตอนแรกเราเล่นใน Bitkub เนาะแบบ standard เลยเริ่มต้น หลังจากนั้นเราก็เลยเริ่มไปดูใน Binance คราวนี้เราก็เห็นแล้วว่าแบบ Binance กับ Bitkub อะทุกคนจะเห็น gap price ใช่ปะคราวนี้เราก็เลยมานั่งคิด formula กันเลยว่าแบบมันจะต้องเหมือนเงินมันจะต้องต่างเท่าไหร่ที่ทำให้ ที่ทำให้เหมือนการโอนไปโอนมาระหว่าง 2 อันเนี้ยมันมีกำไรขึ้นมา แต่ถามว่าเราไม่ได้แบบ transfer โดยตรงนะ คือมันก็มี process วิธีการอะไรเงี้ย ถ้าทุกคนอยากรู้เดี๋ยวลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวปิงมาอธิบายให้ว่าปิงทำยังไงอะไรเงี้ย เราก็มีสรุปก็คือเราคิด formula ขึ้นมา ซึ่งเราก็ทำการเหมือนเทรดไประหว่าง 2 อันนี้โยนไปโยนมา โดยเฉลี่ยในแต่ละวันอะเราก็ได้มากถึงประมาณแบบเกือบ 1,000 บาทอะไรอย่างเงี้ยต่อวันนะ ถ้าเทียบเป็นเงินนะ ซึ่งตอนนั้นจาก 4,400 อ่ะ เราก็สร้างได้มากถึง 6,500 ADA เอ้ยไม่ใช่ 6,500 ขอโทษ 6,150 ADA ด้วยความที่ ADA มันก็โตขึ้นเรื่อยๆด้วยบวกกับว่าเราเทรดด้วยเนาะทำให้ตอนนั้นอ่ะจาก 40,000 ของเรามันโตขึ้นมาแล้วประมาณ 3 เท่า คราวนี้พอเราได้เข้าไปอยู่ใน Binance เนาะ มันก็มีอย่างหนึ่งที่ล่อตาล่อใจนั่นก็คือ Future Port ทุกคนคงเล่นกันอยู่ใช่ไหมคะ Future Port short long อะไรเงี้ย เราก็อ่ะลองเล่นบ้าง เราก็ค่อยลองเล่นนิดนึง ปึ้ง ลองเล่นนิดนึงอะไรเงี้ย แต่ตอนนั้นก็คือเล่นขำๆ เล่นเล็กๆน้อยๆก็ยังได้อยู่ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือหลังจากที่เรา transfer ระหว่าง 2 แอปเนี้ย มีครั้งหนึ่งเราทำพลาดก็คือเหมือนเราซื้อกลับมาในราคาเดิมไม่ทัน ทำให้ตอนนั้นอ่ะ เหมือน ADA ของเราอ่ะมันหายไปแบบที่เราได้มา 6,000 อ่ะ 6,150 อ่ะมันหายไปกลับลงไปเหลือ 440 คราวนี้มันก็เลยเริ่มฝังใจแบบทั้งเราทั้งเพื่อนเลยเริ่มฝังใจ เราก็เริ่มฝังใจว่าแบบเฮ้ยแบบเหมือน ADA เราหายไปอ่ะแล้วเราอยากได้เพิ่ม บวกกับว่าเราอ่ะเริ่มมีประสบการณ์นิดหน่อยจากการทำ future trade เนาะเราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราอยากได้ ADA ของเรากลับมาไอ 2,000 กว่าเนี่ยอยากได้กลับมา เราจะใช้การเทรด day trade เนี่ยเพื่อให้เอา ADA ของเรากลับมา มันก็จาก 40,000 เราสร้างพอร์ตได้ประมาณแบบ150,000ตอนนั้นเรามีเงินอยู่ในพอร์ตแล้ว150,000เสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเราอะอยากได้อีก เพราะเรามั่นใจมากๆเลยตอนนั้นว่าเดี๋ยว ADA มันจะโตอีก ดังนั้นคือเราอยากสะสม ADA ให้ได้มากที่สุดเราต้องการ ADA ของเราคืน สิ่งที่เกิดขึ้นคือตอนนั้นมันมี emotion เข้ามานิดนึง คือเราก็เลยไปเล่นใน Future Port แบบด้วยความมั่นใจตอนนั้นมากๆ ก็เลยทำให้เราอะ เหมือนเล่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 น short long ทั้งพอร์ต คือจริงๆ มันไม่ใช่วิธีการที่ดีเลยนะ แบบไม่อยากให้ทุกคนทำตามในการเล่นแบบเอาทั้งพอร์ตไปเล่นแบบนั้นนะคือมันเสี่ยงมาก แล้วที่สำคัญคือตอนนั้นเราไม่ใส่ stop loss คือเราคิดว่าแบบเรามั่นใจมากกับกราฟที่เราดูอะสุดท้ายแล้วผลปรากฏว่า เราเสีย คือที่เราเล่นมาตลอดในระยะเวลา 2-3 เดือนอะเราเสียทั้งหมด คือเงินเราหายไปเลย150,000 บาทหายไปในพริบตาเลย ถามว่าช็อกไหมคือตอนนั้นช็อกแบบก็ช็อกมากกับเพื่อนตกใจว่าแบบเหมือนงงๆอ่ะเฮ้ยทำอะไรกันวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถามว่าณตอนนั้นยังหยุดแค่นั้นไหม ก็ไม่หยุด เราก็เลยไปขอยืมนะก็ไปขอยืมพ่อยืมอะไรอย่างนี้มา ก็ไปเอาเงินมาอีก 100,000 บาท เพื่ออัดลงไป ทุกคนที่เคยเล่น short long คงมีแบบ feeling นี้เนาะถ้ามีก็แบบมาแชร์กันได้อะไรเงี้ยว่าแบบเหมือนพอมันอยู่จุดนั้นแล้วแบบบางทีอารมณ์มันพาไปอะไรเงี้ยเราก็เพิ่มเงินอีก 100,000 ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นดังคาด 100,000 นั้นก็หายไปอีก กลายเป็นว่าณจุดนั้นอะเราหายไปหมดแล้ว 250,000 หายไปหมดเลย ถามว่าตอนนั้นแบบเครียดไหม มันก็เครียดนะ คือตอนนั้นรู้สึกว่าแบบพอกันทีกับ crypto อะแบบปิดลบแอปคือแบบไม่ไหวแล้วอะคือมันไม่ใช่แค่ว่าเงิน 250,000 ถามว่าเยอะไหม มันก็ 1/4 ของ 1 ล้านบาทอะคือมันเยอะไหมก็เยอะ แต่ที่มันเสียความรู้สึกไปมากกว่านั้น มันคือความพยายามของเราในระยะเวลาแบบหลายเดือนที่ผ่านมา คือนั่งเปิดกราฟทั้งวันทุกวันเปิดดูเช้ากลางวันเย็นอะมันไม่ใช่แค่เงินที่เสียไปแต่มันเป็นความรู้สึกอะมันเป็นเหมือนแบบเหมือนเราสร้างธุรกิจทำอะไรขึ้นมาแบบปั้นมันมาตั้งนาน แล้วมันก็เสียไปภายในพริบตา คือตอนนั้นมันค่อนข้างเสียใจมากอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาอยู่สักพักหนึ่งมากๆในการที่แบบจะเรียกตัวเองเรียกสติทุกอย่างตัวเองกลับมา หลังจากตอนนั้นก็คือเสียศูนย์แบบเสียศูนย์ไปเลยอะไรเงี้ย ตอนนั้นก็ คิดว่า จะไม่เล่น แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็รู้สึกแบบเหมือนในใจเราลึกๆอะมันรู้สึกว่าแบบเฮ้ย ถ้าเราสามารถสร้างพอร์ตของเราในระยะเวลาประมาณแบบเดือน 2 เดือนให้มันโตได้ถึงประมาณ 3 เท่าอะเรามองว่าเราก็อาจจะใช้แบบเหมือนเราคงมีศักยภาพกันบางอย่าง เราคงหาข้อมูลกันได้อะไรเงี้ย แล้วเราก็มองว่าแบบใน market ของ crypto อะมันยังมีโอกาสโตได้อีก คราวนี้เราก็เลยเอาใหม่แหละตั้งสติก่อนที่จะมาเล่น ถ้าใครเคยล้มมาก่อน อย่างแรกให้ทำคืออยากให้ทุกคนตั้งสติก่อนนะ อย่าเพิ่งแบบมุทะลุเล่นๆไปเรื่อยๆนะ พอหลังจากที่ตั้งสติได้เราก็รวบรวมเงินทุนใหม่ คราวนี้ไม่กล้าขอใครแล้ว เพราะว่าแบบที่ขอมาแล้วมันหายไป เราก็รู้สึกเสีย self เหมือนกัน เราก็รวบรวมเงินทุนใหม่ ตอนนั้นก็คือมีเงินมาอีกประมาณ 10,000 บาท เนี่ยเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วที่คิดว่าได้ก็ได้วะ ไม่ได้ก็ไม่เล่นและอะไรเงี้ย ก็วัดดวงกับมันเลย คราวนี้ ก็มองว่าแบบเหมือนใจลึกๆมันยังฝังใจอยู่ว่าเราอะเคยมีเงินในมือถึงประมาณ 150,000 บาท เราก็แบบแต่ว่าตอนณวันนั้นอะเรามีเงินทุน 40,000 ถูกป่ะ แต่ณวันนี้เรามีเงินทุนเพียงแค่ 10,000 การที่มันจะทำยังไงให้ 10,000 มันโตไปได้แบบ 15 เท่าอะมันยาก เพราะตอนนั้นมันโตแค่ 3 เท่า คราวนี้เราก็เลยเริ่มศึกษาเริ่มหาอ่าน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 จนเราไปเจอ meme coin คราวนี้เราก็ดูว่าแบบ meme coin อะมันน่าจะเป็นตัวที่แบบพลิกเหมือนพลิกชีวิตเราได้พลิกพอร์ตเราได้ หลังจากนั้นนะคะ คือหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราอ่ะจะเข้ามาอยู่ในตลาด meme coin นะ เราก็ศึกษาดูหลายๆ coin มากๆ แต่ว่ามันจะมีเพียงแค่ไม่กี่อันที่เข้าตา อันแรกเลย และเป็นอันเดียวนะเวลานั้นก็คือ Hotcoin Hotcoin ถามว่าตอนนั้นทำไมถึงเลือก ก็คือเราดูหลายๆอย่างเลยนะ ปัจจัยแรกเราดูว่าแบบเว็บไซต์ ตัว โลโก้ตัวการ์ตูนเขาอะมันดูมีมพอไหมเพราะแบบมันเป็น meme coin มันก็ต้องมีมใช่ปะเออมันมีมพอไหมอะมันมีมพอ ตัวที่ 2 คือ market cap market cap เขายัง low อยู่ตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 1 ล้าน USD เองอะก็คือยังไม่ได้สูงมาก community ดีไหมมีการพูดคุยโอเค ดูไม่ได้มี big whale อ่ะนะแปลว่าน่าจะแบบลองดูได้อะไรเงี้ย คราวนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะลงทุนไปกับ Porsche ประมาณ 2,000 เนื่องจากว่ามันเป็น 10,000 ก้อนสุดท้ายแล้วเนาะ 2,000 นี่ก็คือแบบมันก็เยอะเราก็แบบอ่ะงกและเราก็ลงไปแค่ 2,000 ก็โดนค่าแก๊สไป 1,000 อีก 1,000 ก็คืออยู่ในพอร์ต ซึ่งหลังจากที่ปิงอะค่ะได้ซื้อ HOSH ไปแล้วเนาะ คือหลังจากนั้นผ่านไปประมาณไม่กี่สัปดาห์ประมาณแบบอาทิตย์2อาทิตย์อะไรเงี้ยเราก็ไปเจอตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆพอกันนั่นก็คือบล็อก คือถามว่าทำไมตอนนั้นซื้อบล็อกเนาะก็คือบล็อกอะมันมีความมีม มันคล้ายๆกันเลยใช้แบบ category เดียวกันกับที่ดู HOSH เลยอะก็คือมันมีความมีมในเรื่องของเว็บไซต์ มันแบบcommunity ก็ดูแบบมีความคึกคืนคืนเคงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญอะตอนนั้นที่บล็อกมีความน่าสนใจก็คือเขามีแบบเหมือนเขาเขียน original code ของเขาเองอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย meme coin ตัวเนี้ยน่าสนใจ เราก็เลยลงทุนไป 8,000 บาท ก็คือ 2,000 อยู่ที่ HOSH เนาะแล้วก็ 8,000 อยู่ที่บล็อก ซึ่งพอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่ง ตัวของบล็อกเนี่ยมันก็โตขึ้น 10 เท่า คราวนี้พอมันโตตอนนั้นมันโตขึ้น 10 เท่า เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเนี่ยมันอาจจะแค่ปั๊มมาแป๊บหนึ่งก่อนแล้วเดี๋ยวมันอาจจะกลับไปตก สิ่งที่เราทำก็คือเราก็เลยขายบล็อก เพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวพอมันตกอ่ะเราค่อยช้อนซื้อใหม่ แต่เหมือนเป็นการตัดสินใจที่ค่อนข้างผิด เพราะว่าหลังจากที่เราขายบล็อกไปแล้วเนี่ยเราได้เงินมาแล้ว10เท่าตีไปตอนนั้น 8,000 เราได้มาประมาณ100,000อะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือราคามันไม่กลับมาตกอยู่ในที่เราซื้อแล้วอะราคามันสูงขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีกจากที่เราขายอะถึง2เท่า เราก็เลยรู้สึกว่าแบบพักก่อน เราก็มีเงินแสนอยู่ในมือเนาะกับมีฮอชอยู่ สิ่งที่ทำตอนนั้นก็คือ เหมือนมันก็เซ็งแต่มันมีความเจ็บใจ เพราะเราเชื่อว่าแบบบล็อกมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เนาะเราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะหาเงินกลับมาซื้อบล็อก วิธีการที่เราหาเงินก็คือเราก็ไปดู meme coin ตัวอื่นๆเลย ไม่ว่าจะเป็น Fog ไม่ว่าจะเป็นSnow ถ้าใครเคยแบบอยู่ในตลาด meme coin นะสองตัวนี้คือแบบดังพอสมควรแล้วมันก็ early แล้วซึ่งตอนนั้นก็โชคดีอีกเหมือนกัน คือ ตัวที่เราลงทุนไปแทบจะทุกตัวมัน moon แต่มันก็เป็นความโง่ของเราบางส่วนที่บางครั้งต่อให้มัน moon มากๆอ่ะเราไม่ได้ขายตอนที่แบบราคามันดีที่สุด บางทีเราขายตอนที่แบบราคามันตกที่สุด แต่ตอนนั้นคือเราก็ตัดสินใจณจุดๆหนึ่งว่าโอเค ตอนที่เราตัดสินใจว่าเราจะกลับมาซื้อบล็อกเต็มตัว เราก็ที่มันปั๊มไปทั้งหมดอะเราก็คือขายทั้งหมดขายทุกอย่างทิ้ง ไม่ว่าจะเป็น Horse Snow แบบ Snow Fox อะไรเงี้ยเราขายทั้งหมดแล้วก็มาลงทุนกับ Block all in ในบล็อกไปเลย หลังจากที่เราขายทั้งหมดแล้วก็มาซื้อบล็อกเนาะทุกคนคงแบบฝังงงว่าแบบทำไมเราดูฝังใจกับบล็อกอะไรเงี้ยเนื่องจากว่าลืมขออนุญาตเล่าย้อนไปนิดนึงพอลืมบอกก็คือหลังจากที่เราได้ซื้อบล็อกไปแล้วอะเหมือนสักประมาณสัปดาห์นึงอะไรเงี้ยบล็อกเขาก็เริ่มเหมือนแบบเผยว่าแบบโปรเจกต์ของเขาอะมันไม่ได้เป็นเพียงแค่meme coin นะมันจะเป็น long term project ซึ่งเราก็มองว่าแบบเออมันดูมีโอกาสที่จะโต เพราะว่าเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีแผนพัฒนาในเรื่องของ Oracle หรือว่าในตัวของ Chart แล้วก็ในตัวของ Tools ต่างๆ ในบน BSC อ่ะ เพราะว่าตอนนั้นแบบต้องยอมรับว่า BSC มันยังไม่ได้มีในเรื่องของแบบ Limit Order ในเรื่องของชาร์ตอะไรแบบเนี้ย พอหลังจากที่เขาบอกว่าเขาจะแบบมีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นมา มันแปลว่าแบบโปรเจกต์เนี้ยมันน่าจะแบบโตไปได้อีกเยอะในอนาคตอะไรเงี้ย เราก็เลยตัดสินใจขายทุกอย่างเพื่อมา all in ในบล็อก หลังจากนั้นเราก็เลยหลังจากที่เรา all in ไปตอนนั้นที่เราสะสมเงินมาได้นู่นนี่นั่นก็มีประมาณ 250,000 บาทเนาะถ้าตีเป็นเงินไทย ก็ตอนนั้นเราก็เล่นไปเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่ง คือบล็อกเป็นคนสิ่งที่แบบที่เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะ moon อะมันไม่ moon คือมันก็แบบยังดูไม่มี progress เลย ในขณะเดียวกัน เพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น SafeMoon ที่เคยซื้อมัน moon ว่ะ มัน moon ไปแบบ100เท่า แบบ Safe Jupiter Safe มา Safe อะไรเงี้ย คือทุกอย่าง moon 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 เหมือนเราก็ได้แบบนั่งทำตาปริบๆอะเข้าใจ feel ป่ะว่าแบบเหมือนเราเห็นทุกคนไปกันหมดแล้วแต่เรายังอยู่ที่เดิมอะแล้วในขณะเดียวกันอะมูลค่าของบล็อกที่เราซื้อจาก 250,000มันตกลงมาเรื่อยๆเหลือ150,000เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราตัดสินใจผิดหรือเปล่าอยู่ดีๆก็เริ่มแบบกลับมาไม่มั่นใจอะไรเงี้ยคราวเนี้ยเราก็วันเวลามันก็เดินผ่านไปก็ไม่รู้ไม่กล้าทำอะไรก็ปล่อยมันไปก่อนอะไรเงี้ยจนวันนึงอยู่ดีเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ เราก็แบบเอ๊ะทำไมเงินในพอร์ตเรามันดูโตแปลกๆอะไรเงี้ยจากอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมาเป็น2เท่าจาก150,000อยู่ดีปุ๊บ300,000ในมูลค่าของตอนนั้นมันอยู่ที่ประมาณ5ดอลลาร์เนาะอยู่ดีก็โผล่แบบบล็อกอะอยู่ที่5ดอลลาร์ก็โผล่มา12เราก็ตื่นมาเราก็ตกใจว่าเอ้ยทำไมอยู่ดีแบบเลขมันกระโดดตอนแรกเราก็แบบอ่ะ bug แหละ bug แน่ๆเราก็พยายามแบบ <laughs> refresh แบบเอ้ยมันคง bug ทำไปทำมาอ้าวเฮ้ย value ยังอยู่ปรากฏเราก็ไปนั่งดูชาร์ตอ้าวมันโตขึ้นจริงๆ ปรากฏว่าตอนนั้นบล็อกมันก็โตขึ้นแบบอยู่ดีมันก็เด้งขึ้นมาเราก็อาจใจชื้นและสักพักหนึ่งก้อนแรกมันก็เด้งขึ้นมา300,000สักพักหนึ่งเด้งไปอีก600,000เราก็แบบโอ้โห ดีใจดีใจมากตอนนั้นก็ดีใจมากเสร็จปุ๊บเนื่องจากว่ามันมีในเรื่องของที่บล็อกอะเขาสร้างในเรื่องของ limit order ขึ้นมาใช่ปะมันปรากฏว่าในส่วนนั้นอะมันมีคนใช้ในเรื่องของ snipe แล้วเขาก็เลยเห็นช่องทางตรงนั้นเขาก็เลย develop sniper ขึ้นมาด้วย คราวนี้กลายเป็นว่าคนที่ได้ถือบล็อกอะ 1,000 บล็อก จะได้มีโอกาสใช้ sniper ดีๆ คือจริงๆอาจจะไม่ต้องถึง 1,000 นะ คือ 250 ก็ได้แหละ แต่ว่าเหมือนถ้ายิ่งถือมาก sniper ก็ยิ่งดีมาก พอหลังจากที่เขาพัฒนา sniper เราก็จะเป็นเหมือนเสือติดปีกแล้ว เรามี sniper ที่เป็นอาวุธเนาะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจ sniper คือถ้าพูดให้เห็นภาพเลยนะ หลักการทำงานคือเวลาเหมือนเรามี coin ใหม่ ทุกคนก็เหมือนต่อแถวเข้าเหมือนแบบทุกคนเข้าแถวกันซื้อเนาะ แต่ sniper มันเหมือนแบบเรามีปืนยิงจากระยะไกลอะเพื่อแบบสู้แล้วก็แบบเหมือนไปแซงคิวเขาในอันดับต้นๆอะทำให้เวลาพอมันเปิดตลาดยิ่งเรามีโอกาสซื้อในแบบ early มากๆต้นๆมากๆ ราคามันก็จะถูก แล้วเราก็ค่อยไปขายตอนที่แบบราคามันสูงอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนั้นเราก็ได้เหมือนแบบอย่างที่บอกเลยเสือติดปีก เราก็มีโอกาสพอมี coin ตัวไหนที่เราคิดว่าตัวนี้อาจจะไม่ได้โดน rug pull อะไรเงี้ยเราก็เข้าไปร่วมแจม เข้าไปปั๊มนู่นนี่นั่น จนทำให้เรามีเงินมากขึ้นเรื่อยๆ จากการปั๊มจากการเล่น snipe ตรงเนี้ยเหมือน pump and dump แล้วก็ยิงยิงยิงไปเรื่อยๆ แต่ว่าทุกครั้งที่ยิงมันก็มีแก๊สเนาะแต่ว่าโดยรวมเราก็ยังได้ profit อยู่ดีอะเราก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งจากที่ประมาณตอนนั้นอยู่ที่6แสนเนาะก็คือได้มาเท่าตัวหนึ่งเลยอะได้มา6แสนก็คือตอนนั้นมีเงินแล้วก็เอาเงินตรงนั้นอะไปลงทุนในบล็อกต่อไปซื้อบล็อกต่อ จนตอนนั้น value ในบล็อกเรามีอยู่ประมาณ1ล้าน2แสนโดยประมาณ เดี๋ยวเรามีรูป insert ให้ดูอ่ะคราวนี้เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ all in ในบล็อกนะ แต่ส่วนมาก let's say ว่า 95%ละกัน มันก็มีบางส่วนที่เราเอาไปซื้อแบบ BNB บ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราต้องใช้ในการแบบ snipe หลังจากนั้นมันก็เริ่มมีสิ่งที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นก็คือ market เนาะ big market เริ่ม crash ด้วยความที่ว่ามันเป็น meme coin อยู่อะไรเงี้ย คือ coin มันยังแบบไม่ได้ popular ดังนั้นคือตลาดพวกนี้มันจะมีความ sensitive มากกว่า คือตอนนั้นจาก value 1.2 ล้านอะพอ market crash ปุ๊บ ตอนนั้นเรามูลค่าของเราตกลงไปเหลือเพียงแค่ 500,000 บาท ในขณะเดียวกันเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนาะ สักพักหนึ่งเอา coin เพื่อนบ้าน เรียกว่า coin เพื่อนบ้านละกัน Pancake Bunny Pancake Bunny โดนแฮ็ก Pancake Bunny โดนแฮ็กสักพักหนึ่งบล็อกก็โดนแฮ็กทำให้ตอนนั้นอะ value 500,000นั้นอะหายไปกับตาเลย เหลือศูนย์ตอนนั้นบล็อกมูลค่า0บาทแบบ0 USD อะเออแต่ว่าถามว่าเราก็เสียใจไหมเราก็แบบเออเสียใจ แต่ว่าตอนนั้นอะข้อดีก็คือเรายังพอมี BNB อยู่ โดยมูลค่าประมาณ100,000เราก็แบบเฮ้ยเออ เอาวะสู้ใหม่ก็ได้ เหมือนแบบมันยังอุ่นใจเนาะว่ามันยังเหลืออะไรอยู่บ้างว่าสู้ใหม่ก็ได้ อย่างน้อยอะ่ะเราก็มีเงินแสนไว้เป็นทุน Pancake Bunny เรามองภาพบิ๊ก Pancake Bunny ก่อนนะ คือตอนนั้นอะ Pancake Bunny โดนแฮ็กใช่ปะแล้วสักพักหนึ่งเขาก็กลับมาได้ ตอนที่ระหว่างที่เขากลับมา มันมีการปั๊มเกิดขึ้น ดังนั้นมันก็เลยทำให้กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เห็น Pancake Bunny เป็นตัวอย่างอะเราก็มาเห็นว่าบล็อกโดนแฮ็กเหมือนกัน เขาก็คิดว่าอ่ะเดี๋ยวบล็อกอ่ะมันก็จะเดี๋ยวบล็อกอ่ะมันก็จะต้องปั๊มขึ้น เขาก็เลยมาแห่กันซื้อบล็อก บวกกับว่าเราทำ LP staking เอาไว้ ซึ่งมันเป็นทางที่แบบเขาเอาไว้แฮกกันแหละ เอามันเป็น technical term เนาะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะอธิบายตรงนั้นให้ฟัง ก็เอาเป็นว่าพอด้วยทำที่เราทำ staking ไว้เลยทำให้หนึ่งคือเรามีบล็อกมากขึ้น ตอนนั้นเรามีไปถึงประมาณ 8,000 บล็อก คราวนี้บวกกับว่าเรามีแบบ newcomer เข้ามาใช่ปะพอหลังจากที่มันตกเรามี 8,000 เรามี 8,000 ก็จริง แต่ตอนนั้นมูลค่ามันศูนย์พอมี newcomer เข้ามาที่เขาแบบมาซื้อมาช้อนซื้อเรากลับมันปั๊มอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้จากมูลค่าศูนย์ของบล็อกอะขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 2.8 ดอลลาร์ พอเราเห็นโอกาสและสิ่งที่เราทำก็คือเราก็ sell all ที่ 2.8 ดอลลาร์ เลยทำให้พอเสร็จสรรพจากการขายนั้นอะเราก็มีเงินกลับมาประมาณ 900,000 บาท หลังจากนั้นนะคะทุกคนคือพอหลังจากที่ทุกอย่างมันเริ่มตกด้วยนะในตลาดอะไรเงี้ยเราก็มีเงินมากับเหมือนกำเงินมา 900,000 บวกกับว่ามี BNB ตอนนั้นเราขายทุกอย่างทิ้งซื้อทุกอย่างเป็น USDT คือเป็นแบบเป็น stable coin ใช่ปะเราก็ซื้อทุกอย่างเป็น stable coin กำเงินไว้ก่อน หลังจากนั้นเราก็รอจังหวะ คือตอนนั้นอะอย่างที่เราบอกว่า market มันเริ่ม crash มันก็ตกลงไปอีก ตกลงไปอีก คราวนี้มันเป็นเหมือน เซลล์อะมันเป็นเหมือนช่วงแบบ promotion time เลยอะคือตอนนั้นทุกอย่างมันตก มันตกเกินแบบ 70% 80%สิ่งที่เกิดขึ้นคือนะวันนั้นเรามีเงินอยู่ประมาณแบบ 1 ล้านบาทใช่ปะเราก็เลย เหมือนแบบไปช้อนซื้อในจังหวะที่ทุกคนแบบกลัวตลาดกันไม่มีใครกล้าซื้อ เราจะบอกเลยนะว่าตรงนั้นเป็นช่วงเวลาดีที่สุดในการซื้อ เราก็เลยไปช้อนซื้อไม่ว่าจะเป็น Matic Polkadot อะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อซื้อซื้อทิ้งเอาไว้ ในขณะเดียวกันเราก็มีเงินส่วนหนึ่งเอาไปลงทุนในพวก Secret Project นะ เดี๋ยวไว้เราจะบอกเทปหน้าละกันว่าพวก Secret Project ต่างๆเนี่ยคืออะไร หลังจากที่ตลาดกลับมา ตอนนี้เรามีกลายเป็น 2 ล้านบาทแล้วจ้า โอเค ก็ นี่คือเรื่องราวของปิงทั้งหมด คือจะบอกว่าเรื่องราวของปิงอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง มันไม่ได้เป็นการตัดสินใจที่ดีที่สุดในทุกๆครั้งหรอกนะ หลายๆครั้งเราก็ตัดสินใจพลาด บางโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ตัดสินใจถูกหมด เราก็มีการเรียนรู้ มีผิด มีถูกอะไรเงี้ย แบบแต่เราอยากจะสรุปให้ฟังมาแชร์ให้ฟังละกันว่าหลักๆอ่ะมันจะมีอยู่ไม่กี่ข้อหรอกที่เราต้องศึกษา ถ้าเรายังแบบเหมือนอยากทำเงินจาก market นี้ อย่างแรกเลยคืออยากให้ศึกษาหาความรู้มากๆเกี่ยวกับตลาด crypto คือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยอะยิ่งคุณรู้เยอะมากเท่าไหร่ความเสี่ยงคุณก็จะยิ่งน้อยลงเท่านั้นอะไรเงี้ย ส่วนที่2ก็คือในเรื่องของอารมณ์ คือจะบอกว่ามันใช้ความรู้อย่างเดียวในการเล่นพวกนี้ในการลงทุนหรือเปล่าคือไม่ เพราะหลายๆครั้งอะในการที่เราแบบลงทุนกับอะไรสักอย่างบางทีใน value ที่มันตกมากๆอะไรเงี้ย เราอาจจะกลัว เราอาจจะ panic sell เราอาจจะแบบขายไปแล้วหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีบางครั้งมันเล่นกับอารมณ์อะ นึกออกใช่ไหมคะ แล้วก็จากสิ่งที่ปิงได้เรียนรู้มาจากทั้งหมดเลยนะ คืออยากให้ทุกคน diversify port เหมือนแบบให้มีการแบ่งพอร์ตแบบไม่ใช่ all in ไปกับอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งต่อให้คุณมั่นใจอะเนาะ แบบมันอาจจะมีอะไรก็ได้เกิดขึ้นอะดังนั้นคืออยากจะให้เหมือนแบบแบ่งลงทุนไปหลาย ๆ ตัวที่แบบที่คุณคิดว่ามันโอเคอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเรื่องของ การ manage เงิน คือหลาย ๆ คนอะมาเล่น crypto ใช่ไหม เหมือนอาจจะรู้สึกว่าเล่นแล้วแค่ได้เงินแล้วก็จากไป แต่ว่าถ้าคุณเล่นแล้วได้เงินสมมติคุณเล่นไป 20,000 ได้กำไรมา10,000คุณก็เอาไปซื้อของทำนู่นทำนี่และมันก็จะได้แค่นั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณแบบลองแบบศึกษามันจริงๆแล้วแบบมั่นใจในมันจริงๆอ่ะการบริหารเงินตรงนั้นอ่ะมันอาจจะทำให้คุณแบบได้รับผลลัพธ์อย่างที่ปิงได้รับในวันนี้ก็ได้สุดท้ายนี้นะคะ จุดประสงค์ของคลิปเนี้ยปิงอยากทำให้ทุกคนเห็นว่าเราอ่ะยังมีโอกาสมากๆใน crypto เคอเรนซีนะเหมือนอย่างที่เรื่องราวของปิงอ่ะคือหลังจากที่ปิงพังไปแล้วทีนึงเนาะแล้วกลับมาเล่นโดยที่มีทุนเพียงแค่1บาทแล้ววันนี้ปิงสามารถสร้างทุกอย่างขึ้นมาได้อะไรเงี้ยอาจจะแบบมีการคิดผิดพลาดบ้างอะไรบ้างแต่ปิงอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันยังมีโอกาสมากมายสำหรับคุณที่สามารถสร้างเงินได้สร้างอนาคตคุณได้ใน Market Cryptocurrency ก็คลิปนี้ก็อยากให้ประสบการณ์กับทุกคนนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ยังอยู่ใน Market นี้หรือว่าคนที่กำลังต่อสู้หาเงินสร้างอนาคตอยู่เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปต่อๆไปเดี๋ยวปิงก็จะมาแชร์ trick แชร์ข้อมูลหลายๆอย่างที่ทุกคนอยากรู้นะใครอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ